มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความผิดพลาดในชีวิต ของผมเองอะ คิดว่า มันไม่มีใครอยากฟังหรอกแบบเรื่องชีวิตของคนอื่นอะแต่ผมอะ อยากเล่า ให้ฟังคือเล่าเก็บไว้อะเวลาใครถามอะก็จะแบบแชร์ลิงก์นี้ให้ดูมึงไม่ฟังอันนี้นะคือมันจะรวม แบบเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่แบบมึงอยากรู้ไว้ให้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยจะมา ลองทำดู คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับตัวเราบ้างอะไม่ใช่คนอื่นหรอกกับตัวเราเลยแต่แรกเคยบอกเพื่อนนะว่าเดี๋ยวกูเขียนใส่กระดาษไว้นะแล้วก็กูจะแบบไปโพสต์แปะไว้ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าไม่เอาดีกว่า มันอาจจะมีการคาดเคลื่อนได้ตลอดเนี่ยเพราะว่าอย่างผมพูดอยู่เงี้ยผมไม่มีสคริปต์นะแบบ ไม่มีสคริปต์เลยคือนั่ง มองตัวเองในกระจกแล้วก็พูด ออกมาเลยตรงๆและอาจจะพูดเบานิดนึงเรียกว่าพอดแคสต์อยู่คนเดียว <laughs> โอเคมันก็เกี่ยวกับประสบการณ์ในชีวิตของผมนี่แหละก็จะมา เล่าให้ เพื่อนๆฟังแล้วกันถ้าอยากฟังคือเรื่องมันเริ่มมาจากผม มีแฟนคนนึงจะใช้เป็นนามสมมุติแล้วกันเนาะชื่อ F แล้วกัน เริ่มแรกก็ คบกันมาตั้งแต่ม.5 จนเรื่อยมาจนอยู่ประมาณปี 57 คิดว่าน่าจะ 57 ตั้งคบกันตั้งแต่ม.5 57 ย้อนกลับไปม.5 เอ้าจำปศ.ไม่ได้ ด้วยความที่มันมีสคริปต์อะ <laughs> คือม.5 ตอนนั้นก็น่าจะประมาณปี 53 สมัย BB กำลังบูม แล้วก็มา Facebook ช่วงยุคต้นๆอะ <laughs> ก็คบกับ F เนี่ยเป็นผู้หญิงนะ มาตั้งแต่ม.5 จนถึงประมาณปี 2 หรือปี 3 ของมหาลัย โอเคก็ ระยะเวลามันจะอยู่ประมาณ 4 ปี ตัวผมเอง พอหลังจาก จบม.6 ก็ได้เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเดียวกันนั่นแหละ แต่เรียนได้แค่ ครึ่งเทอม ผมก็ออกมาเป็นทหาร พอออกเป็นทหารปุ๊บไอเอฟเนี่ยก็ยังเรียนอยู่มหาลัยเหมือนเดิม ก็ไม่ได้ออกหรือว่าอะไร ก็ยังเรียนต่อไป จนวันหนึ่ง เอฟเนี่ย ท้อง โอเค ตอนนั้น พอเอฟท้องปุ๊บ ในใจผมด้วยความที่เรามั่นใจว่า พ่อแม่เราน่าจะ ไม่โอเคแหละแต่เราควรจะรีบบอกอะไรเงี้ย ทันทีที่คือรู้มาก่อนหน้านั้นแล้วนะ คือรู้ว่าท้องเนี่ยมาประมาณ 5 เดือน ก่อนที่ทางเอฟเนี่ย แม่เอฟเนี่ยจะรู้เองว่ามันอะท้อง โดยที่วันนั้น วันแรกที่รู้ก็คือแม่เอฟเนี่ยมันโทรมาหาผมว่าแบบเอฟมันท้องจะให้ทำยังไง พรุ่งนี้แม่จะลองตรวจดูว่าเพื่อความชัวร์ทีนึงว่าท้องจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกแม่เอฟไปว่า มันท้องจริงแม่รู้มานานแล้วนี่ก็จะประมาณ 4-5 เดือนได้แล้วอะไรเงี้ย จน ผมก็เลยคิดละ บอกพ่อแม่กูดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นจะเป็นในช่วงที่ผมบรรจุ เป็นใน10ได้ใหม่ๆมันจะมีกฎระเบียบค่อนข้างเยอะในการจะกลับบ้านเพราะว่าผมต้องนอนที่ทำงานเป็นกฎระเบียบของเขาว่าต้องนอนที่ทำงาน ก็กลับ บ้านก็ขอเขากลับมา โดยให้เหตุผลว่ามีปัญหาทางครอบครัวแล้วก็ให้กลับ ก่อนจะกลับเนี่ยเธอโทรบอกพ่อแหละว่า พ่อ พ่ออยู่กับแม่ปะอะไรเงี้ยก็พูดอย่างเงี้ยในโทรศัพท์นะที่คุยกับพ่อพ่ออยู่กับแม่ปะ อยู่มีอะไรลูกอะไรเงี้ยพ่อก็พูด ผมก็เลยบอกพ่อเปิดลำโพงก็คือในใจเราคิดแล้วแบบอยาก พูดให้ได้ยินพูดครั้งเดียวและได้ยินทั้งสองคนพอหลังจากพูดไปปุ๊บ พ่อผมพูดว่าไงรู้ไหมกูว่าแล้วอย่างนี้ ผมก็คิดอย่างเงี้ยพ่อกูก็ตลกเหมือนกันนะอะไรเงี้ย พ่อก็บอกต่อว่าโอเคมากลับมาคุยกันที่บ้านอะไรเงี้ยโอเคผมก็ขอหัวหน้าเขากลับมา บ้านเมื่อถึงบ้านผมก็เข้าไปหาพ่อแล้วก็พ่อบอกว่านั่งนั่งกับพื้นผมก็พ่อก็บอกว่าจะเอายังไง จะทำไงต่อชีวิตได้กี่เดือนแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่า5 เดือน4-5 เดือน แล้วพ่อก็ถามต่อว่า พ่อแม่เขารู้หรือยังอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยบอกว่า รู้แต่แม่พ่อยังไม่รู้แล้วพ่อเสนอความคิดว่ายังไงจะ มาอยู่ด้วยกันยังไงคือจะแต่งไหมหรือจะผูกข้อไม้ข้อมือก่อนอะไรเงี้ยด้วยความที่ทางบ้านผมมันค่อนข้าง จะมีหน้ามีตาในสังคมของเพื่อนของพ่อเพื่อนพ่อแม่ผมอะค่อนข้างจะมีหน้ามีตาพอสมควรก็เลยแบบไม่อยากแต่งอยากให้ผูกข้อไม้ข้อมือก่อนผูกข้อไม้ข้อมือ50,000แล้วก็ทอง2 บาทประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็นานแล้วก็พ่อก็ถามต่อว่าจะยังไงจะไปอยู่บ้านพักในค่ายไหมหรือจะมาอยู่นี่ ไม่ถึงมาอยู่บ้านผมนะผมก็เลยบอกขอคิดดูก่อน ว่าจะเอายังไงก็ผมคืนนั้นผมก็นอนที่บ้านผมพยายามนึกนะผมก็พยายามนึกเรื่อยๆนะว่าแบบ ด้วยความที่ลืมด้วยเหตุการณ์วันแรกอะลืม คราวนี้ตัด ไปถึงตอนที่ พ่อ แม่ผมแล้วก็มีป้าแถวบ้านอีกคนนึง จะ ไปคุยเรื่องรายละเอียดว่าจะแต่งไหมจะ มั่นหรือจะผูกข้อไม้ข้อมืออะไรยังไงอย่างเงี้ย ด้วยความที่วันนั้นอะผมแบบไม่สามารถ ไปคุยได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นได้เพราะว่าผมติดฝึก ผมก็กลับบ้านประมาณ5 โมงซึ่งพ่อกับแม่ผมมาไปถึงตั้งแต่ประมาณบ่าย 3 ครึ่งหรือ4 โมงเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นพอผมไปถึงปุ๊บที่บ้านมาดูตึงๆเดินเข้าไปก็คืออยู่กันครบเลยพ่อแม่ ผมพ่อแม่เขาแล้วมีป้าคนหนึ่งแล้วก็ป้าเขา2 คนมั้งแล้วก็เขาแล้วก็เอฟนั่งอยู่เหมือนว่าจะคุยกันไม่ลงตัวเท่าไหร่ผมจำคำพูดในส่วนนั้นไม่ได้จริงแต่คือมันไม่ ลงตัวเลย ตอนแรกที่ผมจำได้ก็คือ ผมเลือกที่จะอยู่กับเขาอยู่กับ IF ก็คืออยู่บ้านใน F อยู่กับพ่อแม่ F ผมก็คือผมอยากอยู่กับลูกกับเมียพ่อแม่เราก็ ไม่โอเคหรอกไม่มีพ่อแม่คนไหนโอเคหรอกมั้งผมคิดว่าแต่ผมบอกพ่อกับแม่แล้วว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมอยู่บ้าน F ได้ไม่เป็นไรแล้วพ่อแม่ผมก็กลับไป เหตุการณ์รายละเอียดอ่ะมันจะไม่เล่าละเอียดขนาดนั้นแล้วกันนะว่าแบบคืนนี้ทำอะไรคืนนั้นทำอะไรจะเล่าให้แบบ ที่ผมคิดว่ามันสำคัญแล้วก็มัน มีผลกับความผิดพลาดของผมในครั้งนี้แล้วกันเนาะจน อยู่ไปได้เรื่อยๆผมก็ทำตัวไม่เหมือนกับอยู่บ้านนะอยู่บ้านนะไม่ค่อยทำอะไรอยู่บ้านด้วยความที่พ่อเกษียณแล้วจะอยู่บ้านพ่อก็จะทำทุกอย่างในบ้าน หุงข้าวล้างจานหุงข้าวพ่อทำหมดพ่อทำทุกอย่างผมไม่ต้องทำอะไรเลยมีที่แค่ตื่นเช้าไปรวมให้ทัน <laughs> แค่นั้นเองถ้าผมกลับมาอยู่บ้านนะ โอเคผมก็หลังจากวันนั้นผมก็ขนของคือตอนนั้นอยู่ที่ทำงานนอนที่ทำงานของส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ทำงานทั้งหมดก็ขนของ จากที่ทำงานมาไว้บ้าน เมียก็คือบ้านเอ็ดทีนี้ด้วยความที่เรายังเด็กตอนนั้นอายุ20เราลืมบอกอายุไปตอนนั้นอายุ20ทั้งคู่นะเป็นเพื่อนกันการเลี้ยงดูเด็กหลังจะทำได้ยากมากยากมากๆคือเราเอาเด็ก เด็กเล็กแรกเกิดอะไม่อยู่อาจจะด้วยความที่เรามีความอดทนไม่พอด้วยอย่างนึงแล้วก็อยู่ที่ว่าไม่ถึงอะไรเงี้ย กับการที่จะแบบมีลูกแล้วอะไรเงี้ย ในการที่มาเจอกันเนี่ยผมจำวันเดือนปีไม่ได้แต่ลูกผมเนี่ย คลอดเดือนมกราปี58จะไม่บอกวันแล้วกันเนาะหลังจากที่คลอดเนี่ยถามว่าช่วยเลี้ยงลูกไหมก็ช่วยด้วยความแต่ด้วยความที่ผมต้องไปทำงานต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานแล้วก็กลับค่อนข้างจะเย็นนิดนึง เพราะว่าฝึกช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่มันจะฝึกอยู่ตลอดแหละแต่คือแบบจะมีบางน้อยที่ไม่ได้ฝึกก็คือจะฝึกอยู่ตลอดจะเลิกกลับบ้านประมาณ 4-5 โมงประมาณนี้พอเลิกงานก็บ่าย 3:30ใช่ไหมก็ออกกำลังกายจนถึงประมาณ 4-5 โมงแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ผมก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรคือกลับมาถึงบ้านก็อาจจะช่วยดูลูกนิดนึงคือก่อนจะดูลูกก็ ล้างหน้าล้างตาล้างมือก่อนสกปรกเพราะเราแบบจับนู่นจับนี่มามันค่อนข้างสกปรกอยู่บ้าน ผมก็จะมีโน้ตบุ๊ก เพราะว่าเราเล่นเกมเราค่อนข้างจะติดเกมเราก็มีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วก็มีโทรศัพท์ใช่ไหมในวันที่ ย้อนกลับไปก่อนแล้วกัน ในวันที่ลูกคลอดพ่อผมมา เหมือนมารับขวัญหลานด้วยเงิน 50,000 กับทอง2 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าทองจำนวนทองไม่แน่ใจแต่เงินนะ 50,000 เอ้ยไม่ใช่เงินไม่ใช่ 50,000 เงิน 25,000 แล้วก็อีก 25,000 เนี่ยคือซื้อทองให้หลาน ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็ไม่ได้เก็บเงินไอ้ 25,000 นั้นไว้เว้ยเราก็เอาเงิน 25,000 นะ ไปซื้อแว่นตาเท่ๆของทหารเขาอะ แล้วก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเครื่องนั้นประมาณ 10,000 เงินมันก็จะเหลือไม่เยอะละ แล้วก็มีทองที่อยู่กับลูกซึ่งแม่เอฟเนี่ยก็เก็บไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าณปัจจุบันนี้อยู่ไหนหลังจาก ที่พ่อแม่มารับขวัญพ่อแม่ผมมารับขวัญหลานแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มาเจอหลานอีกเลยนะพูดตามความจริงนะ ไม่ได้มาเจอลูกผมอีกเลย เท่าที่ผมนึกขึ้นได้นะไม่เจอเลยผมก็กลับบ้าน อยู่โรงพยาบาลได้ประมาณ2 วันรายละเอียดเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่ ก็กลับมาอยู่บ้าน ตามภาษา พ่อแม่มือใหม่ตอนกลางคืนจะมีแม่เอฟเนี่ย คอย ช่วยเลี้ยง ตอนดึกๆเพราะว่าเด็กมันจะตื่นตลอดใช่ไหมมันจะนอนไม่เป็นเวลาหิวตลอด ช่วงแรกๆก็จะมีแม่ของเอฟเนี่ยคอยดูให้ตอนกลางคืนช่วงดึกอะเพราะว่าผมต้องนอนแล้วก็ไปทำงานในตอนเช้าใช่ไหม ประมาณเที่ยงคืนจะช่วยกันดูจนถึงเที่ยงคืนบอกถึงเที่ยงคืนลูกจะตื่นมาอีกทีก็เด็กอะจะตื่นตลอดเวลาต้องให้แม่ช่วยดูช่วยกล่อมว่าแม่ก็เอาอยู่แล้วนี่พอเที่ยงคืนพวกผมกับไอเอ็มเนี่ยก็หลับเพื่อที่ว่าเอ็มจะต้องตื่นในเช้ามาดูมารับช่วงต่อจากแม่แม่ก็จะมีเวลา เสริมสวยของเขาแม่เขาเปิดร้านเสริมสวยที่บ้านเอฟเปิดร้านเสริมสวยเสร็จปุ๊บชีวิตมันก็ดำเนินต่อไปแล้วตอนที่ผมเป็นเด็กผมก็อายุ20นะความติดยังติดเกมอยู่อะกลับมาบ้านก็ช่วงหัวค่ำมั้งหลังจากที่แบบ ลูกอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วลูกจะต้องมาเล่นกับลูกในช่วงหัวค่ำผมก็นั่งเล่นเกม ไม่ได้สนใจลูกจนถึงประมาณ3 ทุ่มก็จะมานั่งเล่นกับลูก ช่วงเวลานี้มันจะไม่แน่นอนนะในช่วงที่ผมเล่นเกมแต่โอเคผมเล่นจริงจังใส่หูฟัง เล่นเกมวอร์ซีตอนนั้นจำได้ ก็จะเป็นวอร์ซีวอร์แคน วอร์แคนก็จะมันๆนิดนึงมันไปอ่ะบางทีอ่ะ เสร็จปั๊บก็โอเคผมก็ไปทำงานกลับมาไปทำงานกลับมา เหตุการณ์ มีอยู่วันหนึ่ง ทางแม่ไอเอฟเนี่ย ถามว่าจะแต่งไหมอะไรเงี้ย คนแถวนี้เขาก็ แบบเฮ้ยมานอนบ้านแบบ ไม่โอเคนะแม่ไม่โอเคนะแบบกับคนแถวนี้เนี่ยเขาแบบมานินทาอะไรเงี้ย ผมก็เลยคุยกับแม่ว่าแม่จะเอายังไงจะให้ทำยังไงอะไรถ้าจะแต่ง ก็ ไปกู้เงินมาแล้วก็มาแต่งกู้เงินทหารนะ ไปกู้เงินมาแล้วก็มาแต่งผมก็เลยถามแม่ว่ารายละเอียดงานจะเป็นยังไงคือก็เชิญทุกคนมาปกติ แต่ว่าไม่เชิญพ่อแม่ผมญาติฟังผมห้ามมาผมก็คิดในใจเฮ้ยมันจะเป็นงานแต่งได้ยังไงวะถ้าไม่มีพ่อแม่เจ้าบ่าวจริงเหรอ <laughs> ครับผมก็พอมาจะจัดที่ไหนอะไรบอกว่าจัดที่ไหนไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ งบใช้ค่าใช้จ่ายมันประมาณ 600,000 ป่ะผมจำไม่ได้นะ แต่แล้วคิดว่าน่าจะประมาณ 600,000 เสร็จปั๊บผมก็ไปทำเรื่องกู้ที่ทำงานโดยเขียน ว่า กู้เพื่อไปแต่งงานแต่ทางผบ.ผมเนี่ยไม่อนุมัติก็ด้วยเหตุผลของเขาว่าแบบไม่อนุมัติเพราะว่าอะไรมันก็ไม่ควรที่จะกู้ไปแต่งงานเพราะว่ามันเป็นการอะไรเงินมันทิ้งว่าเปล่าอะไรก็ไปบอกกับแม่เอฟว่าโอเคผู้พันไม่อนุมัตินะอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มไม่โอเคกับผมแหละตอนนั้นเราย้อนกลับไปนิดนึง คือก่อนที่ผมจะตัดสินใจกู้ เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมผมถึงทำแบบนั้นมันเป็นเพราะเรื่องอะไรอะไรเงี้ย พ่อโทรมาตอนนั้นผมอยู่ที่กองพันนะ พ่อ โทรมา ว่าลงมาหาหน่อยมาคุยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็มาทั้งบ้านเลยมีพี่สาว พี่เขยพ่อกับแม่มารถคันเดียวกันก็นั่งมาด้วยกันเขาพ่อก็โทรให้ผมลงไปเรียกว่าโรงนอนจากโรงนอน ลงไปหาเขาข้างล่างผมพูดเขาพูดอะไรไม่รู้อ่ะอ๋อพ่อน่าจะพูดประมาณว่า อย่ากู้เลยลูกอะไรประมาณเนี้ยมันไม่ดีหรอกอะไรเงี้ยมันไม่โอเคหรอกกู้ไปหนูจะต้องส่งรถอีก ไหนจะส่งเงินกู้อีกมันจะมีกินจะพอกินไหมแล้วหนูกับลูกกับเมียหนูเนี่ยจะอยู่ยังไง อะไรอย่างเงี้ยอย่าแต่งเลยผูกข้อไม้ข้อมือก็พอแล้วอะไรประมาณนี้ ที่พ่อพูดนะพ่อเป็นคนพูดทั้งหมดนะ แต่ผมบอกว่าถ้าไม่มีใครช่วยก็ไม่ต้องมายุ่ง ไปไหนก็ไปผมพูดอย่างนี้นะ ถ้าไม่ผิดนะผมน่าจะพูดคำนี้ออกไปแล้วผมก็เดินหนีเลยหันหลังหนีเลยโดยที่ไม่สนใจว่าใครจะพูดตามหลังมาว่ายังไงเหมือนหูดับอะ <laughs> คือตอนนั้นเหมือนหูดับแล้วก็ขึ้นมานอนก็ดับปกติไม่ได้มีอะไรกลับมาที่แม่ไอเอฟกับผม พอผมบอกว่า แม่ พอผู้พันบอกว่าไม่อนุมัตินี้ผมก็โทรไปหา เอฟว่าบอกแม่นะว่าผู้พันไม่อนุมัติแม่เอฟก็เลยบอกว่าคิดไว้แล้วแหละ ต้องเป็นแบบนั้น จะเอาไงต่อดีผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย มันต้องมีวิธีอื่นที่แบบ ถ้าว่ากู้ไม่ได้ก็ ยังไม่ต้องแต่งก็ได้ก็อยู่อย่างเงี้ยไปก่อนผูกข้อไม้ข้อมือก่อนได้ไหมพ่อผมเสนอมาบอกว่าผูกข้อไม้ข้อมือเนี่ยก็ 50,000 แล้วก็ทอง2 บาทพอแล้วแค่นี้พอแล้วก็แค่จัดงานเล็กๆเขาก็ไม่ยอมทางแม่เอฟก็ไม่ยอมให้ ผูกข้อไม้มือจะแต่งอย่างเดียวเพราะว่าแบบเหมือนว่า ทางแถวบ้านเขาก็มีหน้ามีตาพอสมควรอะไรเรื่องบาดหมางเล็กๆน้อยๆสำหรับ เขาที่จะมีต่อผม นะ ผมคิดว่าผมน่าจะติดเกมแล้วไม่ค่อยช่วยดูลูกมากกว่าผมคิดว่านะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ คิดว่าแต่จริงๆมันมีหลายสิ่ง หลายอย่างเลยนะเกี่ยวกับเขาที่แบบไม่มีใครรู้แล้วมันไม่ใช่เรื่องดี ผมไม่อยากพูดให้เขาเสียหายนะให้เอฟมันเสียหายนะคือเรื่องเล็กๆน้อยๆคือ สำหรับผมสำหรับเขาที่มีแต่ผมว่าผมคงจะเป็นแบบไม่ค่อยดูแลลูกมั้งแบบ ไม่ค่อยทำอะไร ไม่ค่อยจะทำอะไรเกี่ยวกับลูกอะแต่อยู่ที่บ้านอะผมทำนะทำทุกอย่างล้างห้องน้ำล้างจานเก็บผ้าซักผ้าที่ไม่ทำอย่างเดียวก็คือ อาบน้ำหมามั้งบ้านเขามีหมาตัวหนึ่งอาบน้ำหมามั้งที่ไม่เคยทำช่วยพ่อเขาทุกอย่างตัดต้นไม้ตัดหญ้า ช่วยพ่อเขาทำงานเวลาเสาร์อาทิตย์ทุกอย่างอยู่บ้านผมไม่เคยทำเลยไอ้เรื่องพวกเนี้ยแต่สำหรับ ผม ที่มีต่อเขาที่ผมคิดว่าไม่โอเคนะคือเขาแบบ เป็นลูก ที่แบบเป็นเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อะพ่อแม่ว่าซ้ายก็ต้องซ้ายซ้ายแบบซ้าย จริงๆอะ ซ้าย45องศาเลยอะบอกขวาก็ขวา45องศาเลยบอกตรงก็ตรงตะพึด ไม่ยอมเลี้ยวเลยไม่มีความคิดเป็นของตัวเองทุกคำพูดที่ออกมาจากปากเขาแทบจะเป็นความคิดของแม่เขาทั้งหมดเท่าที่ผมนึกขึ้นได้นะ แล้วก็มันจะมีอยู่วันหนึ่งลูกร้องแบบ จริงจังจัดๆแล้วเขาทำไงรู้ไหมต่อหน้าแม่เขาด้วยนะเขาแบบเหมือนเอาหมอนอุดหน้าอุดจมูกลูกทำด้วยความเหมือนแบบหมั่นไส้หรือโกรธอะไรสักอย่างไม่หยุดร้องสักทีอะไรอย่างเงี้ยอุดอยู่อย่างนั้นไม่นานหรอกประมาณวิสองวินี่แหละผมก็เฮ้ยเฉยๆไม่ได้อะไรแม่เขาก็ เฮ้ยเอฟทำไมทำอย่างนี้ล่ะอะไรเงี้ยไอ้ส่วนลูกก็ร้องหนักกว่าเดิม แล้วก็มีอีกเรื่องนึงตอนที่ลูกยังไม่คลอดตอนนั้นมาอยู่บ้านไอเอฟได้ใหม่ๆเลยนะ บัตร ATM ผมเนี่ยจะอยู่กับไอเอฟซึ่งวันนั้นไปกินข้าวกันที่ไหนไม่รู้ มันไม่ใช่เป็นร้านอาหารข้างทางเลยนะไม่แพง ร้านสเต็กน่าจะเป็นร้านสเต็กเขาวางกระเป๋าตังค์เอาไว้ที่โต๊ะผมก็หยิบกระเป๋าตังค์เข้ามาเล่นเขาก็กระชากคืนเขาก็บอกอย่ามายุ่งผมก็คิดในใจเฮ้ย เงินกู อยู่ในนั้นนะบัตร ATM กูอยู่ในนั้นกูมีสิทธิ์ที่จะดูมีสิทธิ์ที่จะรับรู้อย่างเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมึงไม่จำเป็นต้องทำทีท่าแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้แบบเปิดเพื่อหาความลับอะไรนะผมจะเปิดดูตังค์เพราะตอนนั้นผมรู้สึกว่าจะไม่มีตังค์เพราะว่าตังค์อยู่กับเขาหมดเฮ้ยทำไมต้องทำท่าทีแบบนั้นแบบอย่ามายุ่งประมาณเนี้ยที่ผมคิดได้นะที่ผมนึกขึ้นได้นะตอนนี้นะ ด้วยความที่มันไม่มีสคริปต์ ก็ต้องค่อยๆนึกเอา เสร็จแล้วปั๊บมาถึงจุดแตกหักของ ผมและแม่เขาผมกับเอฟไม่มีอะไรกันนะแต่ก็จุดแตกหักผมและแม่เขา คือแม่เขาไม่ยอมแหละจะให้เรามาอยู่อย่างนี้ต่อไปโดยที่ไม่ผูกข้อไม้ข้อมือหรือไม่แต่งงานเนี่ยคือผูกข้อไม้ข้อมือเขาไม่ยอมเนี่ยเขาจะแต่งงานอย่างเดียว โดยต้องหาเงิน600,000มาแต่งผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็น600,000ก็ฟังต่อ คืนนั้นพ่อแม่ ไม่ใช่พ่อแม่พ่อไอเอฟไม่อยู่ไปทำงานต่างจังหวัดแม่ไอเอฟมาคุยกับผม ว่าจะเอายังไงถ้า ไม่แต่งก็ เอาเงินมา600,000แล้วลูก หรือหลานเนี่ย แม่จะดูแลเองผมเนี่ย กับไอเอฟเนี่ยก็แยกกันอยู่ก็คือเอาง่ายๆจะแบบไม่เอาผมแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเงินมาให้ถ้าไม่แต่งก็เอาเอ้ยไม่ใช่ดิ มั่วละเล่ามั่วละ ก็คือจะเอายังไงไม่แต่งใช่ไหม ถ้างั้นเอาเงินมา600,000แล้วแม่จะดูแลหลานเอฟเอง ส่วนเองก็ออกไปจากชีวิต ของไอเอฟส่วนสิทธิ์ที่ลูกควรจะได้ก็ต้องได้ตามสิทธิ์ของลูกหลังจากแม่พูดเสร็จผมก็เงียบไม่คิดไม่พูดอะไรแล้วหลัง จากคืนนั้นพอแม่ไปแม่ก็คือแม่พูดที่ท้ายว่าก็เก็บไปคิดแล้วกัน ว่าจะเอายังไงคุยกับไอเอฟดูคืนนี้ตกลงกันว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ยโอเคหลังจากที่แม่แยกไปก็นอนแล้วแม่ก็เอา ลูกไปด้วย ลูกไปนอนด้วยเสร็จปั๊บผมกับเอฟก็คุยกันว่า เอฟไปอยู่ไปอยู่บ้านในค่ายไหมอะไรเงี้ย อยู่ได้นะเอฟก็บอกว่าไม่เอาไม่ชอบสังคมบ้านในค่ายมัน ชอบนินทาอะไรอย่างเงี้ยอ้าว ผมก็เลยบอกว่างั้นไปอยู่บ้านเขาไหมอยู่ได้นะ ไอเอฟก็บอกว่าไม่เอาอยู่ก็เป็นขี้ข้าเป็นคนใช้เปล่าๆผมก็เลยว่าเอ้าเราจะเอายังไงก็ ไอเอฟก็บอกว่าก็แต่งก็จบแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยครับผมก็เงียบแล้วผมก็เลยว่าเอองั้น พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเช้าวันรุ่งขึ้นแต่งตัวอาบน้ำไอเอฟไปเรียนผมไปทำงานไปทางเดียวกัน ที่ทำงานอยู่ใกล้กันที่ทำงานกับที่เรียนอยู่ใกล้กันก็ไปด้วยกันทีนี้ไอเอฟมันก็เลยถามว่าระหว่างที่ซ้อนมอไซค์กันอยู่เนี่ย ไอเอฟมันก็เลยถามว่าจะเอายังไงเรื่องที่แม่ถามเมื่อคืนผมก็เงียบไปสักพักหนึ่งอะ ผมก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไร ผมไปเองผมพูดว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปเองแกก็อยู่กับแม่แกนั่นแหละ เดี๋ยวเขาไปเองน่าจะดีที่สุดหลังจากที่ผมพูดคำคำนี้จบมันก็เงียบอะ ตลอดทางนั้นก็เงียบ <laughs> ไม่มีการสนทนาใดๆทั้งสิ้นก็เงียบเลย เงียบเงียบ จนเอฟถึงมอเนี่ยแล้วผมก็ถึงที่ทำงานผมก็รวมแถวเคารพธงชาติแล้วก็ ขอผบ.ร้อยกลับบ้านเพื่อแบบมาเคลียร์ปัญหาครอบครัว โดยก่อนนั้นผมโทรหาพ่อบอกว่า จะกลับบ้านขอรถเดี๋ยวไปขนของคือผมมีรถเก๋งที่เป็นที่พ่อผมออกให้อยู่แล้วมอไซค์ผมก็ออกเองนะมอไซค์ที่เนี่ยที่พามาส่งมันไปที่คุยกันมาเนี่ยก็คือมอไซค์ผมเหมือนกัน พ่อเหมือนดีใจอ่ะพ่ออยู่บ้านนะเพราะพ่อเกษียณแล้วพ่ออยู่บ้านพ่อเหมือนดีใจ มันเป็นยังไงมายังไงเล่าให้พ่อฟังสิ พ่อก็พูดอย่างเงี้ยนะแต่ผมก็จำไม่ได้เว้ยว่าผมได้เล่าอะไรพ่อฟังไหมตอนไปถึงบ้านผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยเล่าคืนนี้แล้วกัน ประมาณนี้มั้งเดี๋ยวค่อยเล่าคืนนี้แล้วกันเดี๋ยวขอไปเคลียร์ไปขนของก่อนอะไรเงี้ยผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับไปบ้านเอารถเก๋งมาไปรับไอเอฟที่มอระหว่างทางเนี่ย มันมีคำพูดของไอเอฟเนี่ยแบบ ถ้าจะทำอย่างนั้นจริงๆก็เอาเงินมา600,000แล้วจะไปไหนก็ไปผมก็เลยคิดว่า ในใจนะกูจะเอาเงินจากไหนมาให้มึงวะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมที่แบบอยู่ดีๆจะมีเงินก้อนมา600,000ปั้ง เอาให้มึงแล้วมึงก็จะแบบพูดว่ามึงไปสบายไปมีผัวใหม่แล้วกูก็ลำบากในการใช้หนี้ต่อรถกูก็ต้องส่ง2คันอะไรเงี้ยซึ่งเงินเดือนทหารมันก็น้อยนิดนะก็เลยบอกเดี๋ยวคิดดูก่อนไปคุยกันที่บ้านก่อนซึ่งกลับไปถึงบ้านปุ๊บคำพูดเดียวกันกับ แม่มันเป๊ะ แม่พูดว่าเอาเงินมา600,000แล้วจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวแม่ดูแลเองหลานพูดคำพูดเดียวกันกับที่ไอเอฟพูดกับผมเลยผมก็เลยงงว่าเฮ้ยโอ้โหลอกกันมาขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ทำตามใจตัวเองบ้างวะไอเอฟอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันไม่ทำตามใจตัวเองบ้างคิดในใจ คือแบบเฮ้ยนี่กูพูดตามจริงก็คือกูผัวมึงนะเว้ยมึงไม่อยากอยู่กับกูบ้างเหรอวะ เพื่อเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยกูยังเลือกมึงได้เลยกูยังแบบปฏิเสธพ่อแม่มึงได้พ่อแม่ตัวเองได้เลยนะมึงแบบทำไมเป็นแบบนี้วะอะไรเงี้ยไปคิดในใจแต่ผมก็ไม่สนขนของกลับบ้านอย่างเดียวโดย ของส่วนหนึ่งก็เอาใส่รถเก๋งรถผมเป็นรถเก๋งนะกลับ บ้าน แล้วก็เปลี่ยนรถ เอารถพ่อไปเพราะพ่อเป็นรถกระบะ ก็ไปคนเดียวน่าจะวันเดียวกันจำไม่รู้ว่า เป็นยังไง แต่ที่แน่เลยที่ผมจำได้แล้วแบบมันคงจะบาดลึกลง ใจเขามากเลยก็คือ แม่เอฟอุ้มลูกผมอยู่แล้วผมเดินไปแบบมึนๆเลยเดินเหมือนแบบโลกทั้งโลกณเวิร์กนั้นนะมีผมคนเดียวอ่ะมีผมคนเดียวเลยนะ คือไม่ได้ยินอะไรเลยก็คือเดินเข้าไปเอาของลงมาเอาของคนของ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 ลงมาทุกอย่างที่ผมเอาไว้บ้านไอเอฟเอาออกมาหมดทั้งที่ตอนนั้นน่ะลูกร้องได้ยินเสียงแต่ลูกร้องกับไอเอฟกรีดแบบลั่นเลย ได้ยินอยู่แค่สองเสียงนั้นอะแต่ผมไม่สนใจผมไม่มองหน้าลูกเลยแม้แต่นิดเดียวไม่มองหน้าใครเลยในบ้านตอนนั้นมีอยู่ว่ามี เอฟลูกแล้วก็แม่เอฟอุ้มลูกอยู่ส่วนไอเอฟเนี่ย เดินตามผมมั้ง จำไม่ผิดนะผมซื้อสร้อยทองให้เอฟด้วย ในเงิน 25,000 ที่ได้มาตอนรับขวัญหลานนะถ้าใครยังจำได้แล้วมันถอดสร้อยทองปาใส่ผมตอนนี้ผมเก็บของอยู่รู้ไหมผมคิดอะไรตอนนั้นเอาแล้วคีย์บอร์ด Mechanical Black Window Coma กูมาแล้วสมัยนั้นกำลังฮาว <laughs> ก็หยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าเลยไม่สนใจตอนนั้นผมไม่สนใจจริงๆในหัวผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะถ้าใครจะว่าเลวก็ยอมรับนะเพราะว่าคือที่เล่าเนี่ยไม่ได้ว่าผมเข้าข้างตัวเองนะทุกคนฟังก็น่าจะรู้ว่าผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองหรอกผมก็ยอมรับว่า เรามันก็มีเรื่องไม่ดีเหมือนกันแต่ว่า เงินแม่งทำลายได้ทุกอย่างจริงนะนอกจากจะสร้างได้ทุกอย่างแล้วก็ทำลายได้ทุกอย่างเหมือนกันนะ <laughs> เหตุผลเพราะเงิน 600,000 บาทที่เขาอยากได้นักอยากได้หนาเนี่ย 600,000 บาทไม่ได้มาหามาง่ายนะเว้ย <laughs> โอเคกลับมาที่เรื่องเดิม ก็คือหลังจากที่ เขาปาสร้อยทองใส่ผมเราในระหว่างที่ผมกำลังขนของกลับบ้านว่าหยิบใส่กระเป๋าเสร็จปุ๊บก็ยังทำผมก็ยังขนของต่อไปจนระหว่างที่ผมถือเนี่ยไอ้รองเท้าคอมแบทผมว่ามันหล่น ลงที่พื้นผมก็เอาไม้ในกรงมาเก็บเพราะว่าของมันเต็มมือเต็มแบบกอดของหนัก เอาไว้หลังรถกระบะไอเอฟเนี่ยมันก็หยิบรองเท้าคอมแบทนั้นปาใส่ผมเลยผมคิดในใจว่า ก็ยังดีนะจากกันแบบนี้ก็ยังดีว่าผมตั้งแต่ คบกันมาตั้งแต่วันแรกที่คบกันจนถึงณวันที่ผมออกจากบ้านมันมา ระยะเวลาเกือบ5ปีเกือบ5ปีผมไม่เคยทำร้ายร่างกายมันเลยไม่เคยด่ามันด้วยไม่เคยแบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คุยอะไรเงี้ยไม่เคยทำร้ายร่างกายแบบเจตนาเลยสักครั้งเดียว มีแต่ไม่เจตนาก็คือทะเลาะกันตอนม.6 ม.5 ม.6 นี่แหละทะเลาะกันแล้วแบบผมเล็บยาวแล้วผมไปจับแขนเขาแล้วเขากระชากแขนออกมันก็เป็นเลือดเนี่ยก็เลยบอก และไอเอ็มก็บอกตอนนั้นถ้าจำผิดไอเอ็มก็บอกว่ามึงทำกูเลือดเลยอะไรเงี้ยก็เลยว่าพูดดีๆใจเย็นๆขอโทษอะไรเงี้ย แต่เอาจริงผมไม่เคยด่าเขาเลยอะผมพูดแกแก แกตลอดถ้าแบบยังโมโหเลยก็เอฟแค่นั้นแล้วพอผมโดนปาคอมแบทใส่ผมคิดว่าเออดีแหละที่กูเลือกออกมาจากมึงอะไรเงี้ยคิดในใจก็ตัดใจได้ง่ายขึ้นคือในการตัดใจของผมก็คือแบบชึบ กรรไกรตัดขาดเลยอะลืมทุกเรื่องที่เคยมีความสุขด้วยกันลืมทุกเรื่องลืมทุกความผูกพันตัดขาดหมดเลยคือไม่หลงเหลือเลยไม่หลงเหลือความ เป็นครอบครัวเลยจริงๆนะแบบ ไม่หลงเหลือเลยจริงๆไม่หลงเหลือแบบว่าเฮ้ยมึงจะต้องแบบ มีห่วงบ้างสิว่าแบบประมาณว่าก็น่าจะเหลือแบบอะไร ที่มันผูกพันกันบ้างสักเรื่องนึง ไม่มีเลย สำหรับผมมันไม่มีเลยตัดปุ๊บลืมปั๊บไม่เหลืออะไรเลยเยื่อใยไม่มีโอเคงั้นก็เก็บไว้แค่นี้ก่อนจะมีเรื่องต่ออีกเยอะพอสมควรเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การฟ้องกฎหมายแล้วก็ เรื่องของแฟนคนใหม่ของผมถ้ายังไงถ้าใครอยากฟังต่อช่วยกดไลค์ขอสัก5ไลค์ วิดีโอเนี้ยนะขอสัก5ไลค์มันจะเป็นแบบ โคตรกำลังใจในการทำต่อไปมากๆเลย ซึ่งแบบ จะมีใครกดหรือเปล่าไม่รู้ว่าตอนแรก ก็ไม่ได้พูด ตอนหน้าคลิปก็ไม่ได้พูดแต่เพื่อจะได้รู้ว่าคนเขาฟังกันจบนะผมก็เลยมาพูดตอนนี้ ขอแค่5ไลค์ขอแค่5ไลค์จริงไม่ต้องแชร์กันเยอะ <laughs> ไม่ต้องแชร์กันเยอะ มันเป็นการเล่าเรื่องที่มั่วๆเพราะมันไม่มีสคริปต์สำหรับคนที่อยากจะติชมก็คอมเมนต์แล้วจะพยายามปรับแก้สำคัญคือไม่ใช่มืออาชีพเรื่องรอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงต้องเป็นรอริง ไม่จำเป็นสำหรับผมนะแค่พูดไปคนฟังรู้เรื่องว่าผมพูดอะไรโอเค ขอบคุณที่รับฟังจนจบขอบคุณครับ